สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนการเขียนเศษส่วนในรูปของทศนิยมนะคะ ซึ่งในการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมเนี่ย ก็จะแปลงง่ายๆ ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเป็นส่วน 10 ส่วนร้อยแล้วก็ส่วนพันนะคะ ส่วน 10 ส่วนร้อยส่วนพัน ครูจะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้ามีส่วนเป็น 10 มันจะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ 7 ส่วน 10 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เพราะว่ามีส่วนเป็น 10 ดังนั้น 7 ส่วน 10 ก็จะเขียนเป็นทศนิยมได้เป็น 0.7 แบบนี้นะคะ 41 ส่วน 10 เรามาดูที่ตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนเป็น 10 ตัวส่วนเป็น 10 ทศนิยมก็ 1 ตำแหน่งเหมือนกันนะคะ ข้อนี้ก็เขียน 41 มาก่อนเลย 41 ทีนี้ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็นับมาจากข้างหลัง ใส่จุดตรงนี้ก็จะเป็น 4.1 นะคะ อันต่อไป 326 ส่วน 10 ตัวนี้ก็ส่วน 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่งเช่นกันนะคะ เอาตัวเศษมาเขียนให้หมดเลย 3 2 6 ทศนิยม 1 ตำแหน่งนับจากข้างหลังนะคะ ใส่จุดตรงนี้ 1 ตำแหน่งก็จะเป็น 32.6 เรามาดูตัวส่วนที่เป็น 100 นะคะ ส่วน 100 จะเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะนี่ส่วนร้อยทศนิยม 2 ตำแหน่งข้อสังเกตนะคะ 0 2 ตัวทศนิยม 2 ตำแหน่ง 0 1 ตัวทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ส่วนร้อยนะ 41 ส่วนร้อยนะคะ ตัวนี้ทศนิยม 2 ตำแหน่งเอา 41 มาเขียนก่อนเลย 41 เอาตัวเศษมาเขียนนะคะ แล้วก็นับจากข้างหลังไป 2 ตำแหน่งนะคะ นับ 1 นับ 2 ใส่จุดนะคะ ข้างหน้ามันว่างเปล่าให้ใส่ 0 ลงไป ก็จะเป็น 0.41 นะคะ ต่อไป 559 ส่วนร้อย ตรงนี้ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ 0 2 ตัวทศนิยม 2 ตำแหน่งเอา 559 มาเขียนก่อน 559 นับจากข้างหลังไป 2 ตำแหน่งนะคะ นับ 1 นับ 2 ใส่จุด ก็จะได้เป็น 5.59 ต่อไป 3 ส่วนร้อยนะคะ เอา 3 มาเขียนก่อนเลย ตัวนี้ส่วนร้อยทศนิยม 2 ตำแหน่งนับ 1 มันไม่มีให้นับ 2 ต่อใช่ไหมคะ เติม 0 ลงไป ก็จะเป็นนับ 2 ใส่จุดข้างหน้าว่างเปล่าใส่ 0 ลงไปนะคะ 3 ส่วนร้อยก็จะเป็น 0.03 นะคะ เรามาดูส่วนพัน ส่วนพัน ก็ข้อสังเกตเหมือนเดิมนะคะ 0 3 ตัวทศนิยม 3 ตำแหน่ง ก็เหมือนเดิมอีกนะคะ เอาตัวเศษมาเขียนก่อน 5,491 ส่วนพันก็ 5 4 9 1 ทศนิยม 3 ตำแหน่งนับ 1 นับ 2 นับ 3 ใส่จุด ก็จะได้ 5.491 นะคะ 309 ส่วนพันก็เอา 309 มาเขียนนะคะ นับ 1 นับ 2 นับ 3 ใส่จุดนะคะ ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ไม่มีอะไรอยู่ข้างหน้า เติม 0 ให้มัน ต่อไป 17 ส่วนพัน ก็เขียน 17 เหมือนเดิม ทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ นับ 1 นับ 2 ไม่มีให้นับเติม 0 ค่ะ นับ 3 ใส่จุดได้เลยครบแล้ว 3 ตำแหน่งข้างหน้าไม่มีอะไรใส่ 0 ให้มันก็จะได้เป็น 0.017 นะคะ ต่อไปในกรณีที่ ตัวส่วนนะคะ ไม่เป็น 10 ร้อยหรือพันนะคะ ไม่เป็น 10 เป็นร้อยเป็นพัน ตัวอย่างเช่นนะคะ 71 เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษเอาใหม่นะคะ7ส่วน25นะคะ ตัวนี้ส่วนไม่ใช่10ไม่ใช่ร้อยไม่ใช่พัน ให้นักเรียนหาตัวไปคูณให้มันเป็น10เป็นร้อยเป็นพันแล้วแต่กรณีนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่1 25เนี่ยมันสามารถไปคูณ กับ4นะคะ ก็จะเป็น100ได้ทีนี้เวลาคูณ เราเรียนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันแล้วนะคะ คูณข้างล่างก็คือคูณตัวส่วนเนี่ยก็ต้องคูณตัวเศษด้วยคูณล่างคูณบนคูณให้หมดนะคะงั้นข้อนี้ก็จะเป็น28นะคะ7คูณ4ได้28ส่วน25คูณ4เป็น100เมื่อตัวส่วนเป็นร้อยแล้วก็เขียนเป็นทศนิยมได้เลยตัวนี้ส่วนร้อยทศนิยม2ตำแหน่งก็จะเป็น 0.28 ตัวอย่างต่อไป5ส่วน8นะคะ8ไม่ใช่ส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันก็หาตัวไปคูณค่ะ8คูณ ตัวนี้เราจะเอา8ไปคูณ125นะคะ8คูณ125ได้ 1,000 นะคะ ทีนี้คูณล่างก็ต้องคูณบนค่ะคูณ125เท่ากับเดี๋ยวขออนุญาต ลบตรงนี้นิดนึงนะคะ โอเค125คูณ5ได้625ส่วน 1,000 เท่ากับ ตัวนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่ง3ตำแหน่งนะคะ6 2 5 3ตำแหน่ง นี่ใส่0ข้างหน้าเป็น 0.625 ต่อไป 13 ส่วน 4 4 คูณอะไร ได้ 10 ได้ร้อยได้พัน ครูคูณ 25 นะคะ นักเรียนคิดเอาเองนะว่ามันจะน่าจะคูณอะไรดีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ประมาณนี้แหละค่ะ 25 คูณ 4 8 คูณ 125 20 คูณ 5 อะไรประมาณนี้ทีนี้ตัวนี้เรามาหาต่อนะคะ ข้างล่าง 25 คูณ 4 เป็น 100 แน่นอน ข้างบน 13 คูณ 25 ได้ 325 งั้นข้อนี้ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้เป็น 3.25 ข้อถัดไป 128 คูณ 125 เอ้ย ส่วน 125 นะคะ ก็ 125 ก็คูณ 8 นะคะ ข้างบนก็คูณ 8 เท่ากับ 128 คูณ 8 ได้ 1,024 นะคะ ส่วน 125 คูณ 8 ได้ 1,000 ตัวนี้ทศนิยม 3 ตำแหน่งก็เป็น 1.024 ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปลองทำในแบบฝึกหัดที่ครูแจ้งไปใน LINE นะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ